สาโนฮิคารุ
食べ終わった？
食べたよ食べたよคุณผู้ชมดูกันนะครับว่าวันที่2นะครับ รู้ ว่ายน้ำเก่งขึ้นแค่ไหน
見て見て
ชินกับน้ำแค่ไหน
見て、
はい
水泳
はいว่ายน้ำฮิคารุบอกว่าว่ายน้ำどうぞ
水泳できるの。
โอ้โซ่ฮิคารุบอกว่าว่ายน้ำเป็นแล้วどうぞโอ้โหอันนี้คิดว่าว่ายน้ำอยู่นะ ใช้มือไป โอ้โหสุดยอดเลยฮิคารุไปโอ้โห โอ้กลัวเลยโอ้ยไปอย่างนั้นเลยเหรอฮิคารุ どうฮิคารุ เดิมน้ำเต็มที่เป็นยังไงบ้าง
怖くなかった。
อร่อย อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย โอ้โหคนนี้ไม่กลัวน้ำแล้ว แป๊บเดียวนะ แล้วก็รอบๆครอบครัว มาเล่นกันเต็มๆเลย ก็แน่นอนครับเขาก็พาเด็กมา เล่นน้ำนะครับ เลยมา เลยมา
出てきた。
何を見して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 
出てき
เขาบอกว่าจับหอย
出て
อะไรออกมา
出て
ออกมา
出てきた。
รู้บอกว่าอะไรออกมา本当見して見して見して何
前、ほら、出て。
出てきた
うん。
อ๋อ本当だสวัสดีครับ
そういく。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
いっちゃった。
いっちゃったอย่าปล่อยนะ逃がしてあげてよ。
水が好きだって。
อ๋อฮิคารุบอกว่าหอยบอกว่า ชอบน้ำ
あ、大きいの。
ใหญ่นะ
出て。
ใช่ไหมฮิคารุตัวใหญ่เนาะ โอ้โห本当ว่ายน้ำได้แล้วโอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหว่ายน้ำโอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้ว่ายน้ำเหรอโอ้โหจินตนาการสูงมาก
新型コロナウイルス。
ฮิคารุบอกว่าโควิดติดเข้าอะไร ไม่เกี่ยวกันเลยคนนี้ แต่ปกติก็ป้องกันใช้มาสก์นะครับคุณผู้ชมเนาะอันนี้ สำคัญนะแต่ตอนนี้ก็ มาที่ทะเลที่ค่อนข้างต่างจังหวัดคนน้อยก็เลยไม่ได้ใส่อะครับ ฮิคารุ โอ้ยระวังนะ ฮิคารุเหมือนจระเข้อะ ワニみたいなワニみたいワニやってワニやってワニやってはいจระเข้ จระเข้จระเข้ ก็เหมือนโคโมโดดราก้อนมากกว่า กินน้ำเต็มที่ครับ คุณผู้ชม คัดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ฮิคารุกินน้ำ <laughs> น้ำไม่ใช่น้ำทะเลนะ น้ำดื่มดีกว่า ฮิคารุ bye bye
バイ
bye bye
バイバイ。
สนุกไหม
うん、สนุก 少しできた。
สนุกไหม
สนุก。
โอเค bye bye.